สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประภัสสร วรรณทองนะคะ จากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านมาทำนวัตกรรมแผงไข่มะกรูดนะคะ การที่ทำนวัตกรรมแผงไข่มะกรูดนะคะ เพื่อลดอาการชาฝ่าเท้าสำหรับผู้สูงอายุและผู้ป่วยเบาหวานนะคะ เรามาดูขั้นตอนนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องมีถาดไข่อย่างนี้นะคะ เราต้องใช้ถาดไข่ลักษณะนี้นะคะ ไม่ใช้ถาดไข่ที่เป็นกระดาษนะคะ เราต้องใช้พลาสติกแบบนี้สองอันนะคะ แล้วก็มาซ้อนกันอย่างนี้นะคะ เพื่อความแข็งแรงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องใช้มะกรูดนะคะ ใช้มะกรูดเราต้องใช้มะกรูดลูกที่ใหญ่หน่อยนะคะ ลักษณะนี้นะคะ เราใช้มะกรูดทั้งหมด สามสิบ ลูกด้วยกันนะคะ ในการทำนวัตกรรมแผงไข่นะคะ มะกรูดลดอาการชาสำหรับผู้สูงอายุนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะท่าแรกนะคะ ท่าที่หนึ่งเราจะทำท่านั่งก่อนนะคะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ เราต้องมีเก้าอี้นะคะ เก้าอี้อาจจะมีพนักพิง หรือว่ามีที่วางมือก็ได้นะคะ เสร็จแล้วแผงไข่นะคะ เราจะมาจัดเรียงกันลักษณะนี้นะคะ จัดเรียงกันลักษณะนี้นะคะนะคะนำมะกรูดนะคะ มะกรูดหาได้นะคะในท้องถิ่นในพื้นบ้านนะคะ อันนี้เป็นภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านนะคะ ทางกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเนี่ยเห็นความสำคัญในการดูแลสุขภาพนะคะ นอกจากการทำให้ลดอาการชาแล้วนะคะ ผิวของมะกรูดกลิ่นของมะกรูดนี่ช่วยลดอาการผ่อนคลายได้ด้วยนะคะ ท่าแรกนะคะ ท่าที่หนึ่งนะคะ เราก็จะนั่งตัวตรงนะคะ มือนะคะวางไว้ที่เข่านะคะ เราขยับมาให้ชิดกับตัวเองนะคะ นั่งตัวตรงลักษณะนี้นะคะ หายใจเข้าลึกผ่อนคลายนะคะ ท่าแรกนะคะ เราจะกระดกปลายเท้าขึ้นลงนะคะ ช้าๆนะคะ โดยการกดนะคะ กดส้นเท้านะคะ ให้เข้ากับผิวมะกรูดเลยนะคะ ให้กลิ่นของมะกรูดนี้ขึ้นมานะคะ ให้ขึ้นมานะคะ แล้วก็กดนะคะ ปลายเท้า ทำอย่างนี้ ยี่สิบ ครั้งนะคะ เรานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ ยี่สิบ ต่อไปเรามาดูท่าที่สองกันนะคะเราจะไอ้ส้นเท้านะคะแล้วก็ทั้งอุ้งเท้าเลยนะคะและเนินฝ่าเท้านะคะให้โดนผิวของมะกรูดนะคะโดยการถูถูขึ้นลงลักษณะนี้นะถูขึ้นลงนะคะให้โดนผิวมะกรูดนะคะดูถูขึ้นลงลักษณะนี้กดเท้าด้วยนะคะใช้มือเนี่ยกดนะคะกดไปที่เข่าเพื่อเราจะกดเท้านะคะนั่งดูทีวีนะคะเราก็ทำไปนะคะลดอาการชาฝ่าเท้านะคะผู้ป่วยเบาหวานนะคะทำให้ระบบการไหลเวียนของเลือดนะคะไปเลี้ยงที่ฝ่าเท้าได้ดีขึ้นนะคะต่อไปนะคะท่าที่สามนะคะเราจะใช้ที่เนินฝ่าเท้านะคะไปโดนที่รูปผิวมะกรูดโดยตรงเลยนะคะโดยคลึงลักษณะนี้นะคะคลึงนะคะใช้เนินนะคะเนินฝ่าเท้านะคะลักษณะนี้นะคะทำท่านี้บ่อยๆนะคะตรงนี้เนี่ยคะระบบของฝ่าเท้าช่วยระบบของการไหลเวียนของเลือดได้ดีนะคะเรื่องของระบบลำไส้และที่สำคัญนะคะระบบของเรื่องของตาจะได้ตาสว่างนะคะเป็นจุดสะท้อนนะคะเสร็จแล้วท่าที่สี่นะคะใช้ส้นเท้านะคะส้นเท้าเขาบอกว่าส้นเท้านี้เป็นของระบบของมดลูกนะคะเราก็จะทำกลุ่มนี้นะคะแล้วทำแบบนี้นี่กลิ่นหอมของมะกรูดก็จะออกมานะคะเราทำอย่างนี้ได้เลยนะคะย่ำเท้าแล้วก็คลึงย่ำนะคะแล้วก็คลึงลักษณะนี้เราจะเปลี่ยนลูกมะกรูด สามถึงสี่ วันถึงได้เปลี่ยนหนึ่งครั้งนะคะเพราะว่ามะกรูดเนี่ยมันจะไม่ยังไม่แตกนะคะเราจะเปลี่ยนเนี่ยต่อเมื่อที่ผิวนะคะแล้วก็กลิ่นของมะกรูดนี่น้อยลงนะคะเราถึงจะเปลี่ยนนะคะ สามถึงสี่ วันนะคะเราถึงเปลี่ยนอาการออกกำลังกายด้วยนวัตกรรมแผงไข่มะกรูดนะคะมีทั้งท่ายืนนะคะแล้วก็ท่านั่งแต่ถ้าเป็นผู้สูงอายุนะคะเราแนะนำให้ท่านทำท่านั่งแต่ถ้าเกิดว่าผู้ที่ วัยกลางคนนะคะหรือว่าวัยผู้สูงอายุที่สามารถที่จะยืนได้นะคะเราจะให้ท่านยืนนะคะเพื่อได้น้ำหนักของเท้านะคะนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะคะวิธีการออกกำลังกายในท่ายืนกันนะคะเรียนเชิญอาจารย์เปิ้ลนะคะเดี๋ยวให้อาจารย์เปิ้ลมาเป็นผู้ช่วยนะคะในการทำท่ายืนนะคะ
ค่ะเมื่อกี้จบท่านั่งแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะมาบริหารตรงท่ายืนนะคะ ก็เพื่อสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ หรือว่าที่ไหนมีที่จับนะคะ ก็สามารถที่จะยืนจับคนเดียวได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้มีความรักความสามัคคีในพ่อแม่ลูกปู่ย่าตายายนะคะ เราก็สามารถที่จะยืนคู่กันแบบดีได้นะคะ ตามที่สาธิตให้ดูนะคะ อ่าเชิญขึ้นมาค่ะ แล้วก็จับแบบนี้นะคะ มือจับแบบนี้นะคะ เราก็คุยกันได้อะไรกันได้นะคะ ท่าที่หนึ่งก็คือย่ำย่ำนะคะ ก็เหมือนท่านั่งนะคะ ย่ำทั้งสองเท้าแบบนี้นะคะ แล้วผิวมะกรูดมันจะออกมานะคะ ก็จะทำให้มีกลิ่นหอมลดอาการหวัดได้นะคะ ย่ำซ้ายขวาแบบนี้นะคะ นะคะ ตามภาพนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็เขย่งปลายเท้า
ขึ้นลง
ขึ้น กระดกแบบลงแบบนี้นะคะ ขึ้น ออกแรงที่ปลายเท้าแล้วก็ที่ส้นเท้าด้วยนะคะ เวลายืนเขย่งช้านิดนึงนะคะ เขย่งไว้ เอาลงไป นะคะ ออกแรงที่ส้นเท้า ยืน เขย่ง อ่าลงไป คือให้มันมีน้ำหนักนิดนึงนะคะ มันจะได้บริหารค่ะ อ่าต่อไปค่ะ ก็จะเป็นการถูทีละข้างนะคะ เห็นไหมคะ ถูเท้าไปมาทีละข้างนะคะ เอ่อมะกรูดนะคะ เขาจะมีตุ่ม เขาจะมีปุ่มๆนะคะ ไอ้ปุ่มๆตรงนี้แหละค่ะ มันจะเป็นการนวดกระตุ้นฝ่าเท้าได้ดีมากเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ทำไมถึงต้องใช้มะกรูด บางคนบอกว่าใช้มะนาวได้ไหม ไม่ได้นะคะ เพราะมะนาวไม่มีปุ่ม มะกรูดมีปุ่ม ปุ่มตรงนี้มันจะช่วยในเรื่องของการกดจุดไปด้วยนะคะ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยค่ะท่านผู้ชม โอเคค่ะ นี่ก็คือเป็นการจบท่าแผงไข่มะกรูดท่ายืนนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะในนวัตกรรมแผงไข่มะกรูดนะคะ แผงไข่มะกรูดนะคะ เห็นไหมคะทำกันได้ง่ายๆเลยนะคะ คือนำเอามะกรูดที่มีในท้องถิ่นอยู่แล้วนะคะ กับแผงไข่นะคะทำให้ลดอาการชาฝ่าเท้านะคะ แล้วก็ลดอาการชาของผู้ป่วยเบาหวานนะคะ โดยใช้ท่าบริหารง่ายๆนะคะทำสามารถทำได้ที่บ้านเลยนะคะ สี่ท่าไม่ว่าท่านั่งหรือว่าท่ายืนนะคะ เราสามารถมาทำเพื่อลดอาการชาฝ่าเท้านะคะ แล้วก็ลดอาการปวดได้ด้วยนะคะ นี้ก็ฝากนะคะ นวัตกรรมแผงไข่มะกรูดให้กับทุกท่านด้วยนะคะ ในการดูแลสุขภาพนะคะ ฝ่าเท้านะคะ ฝ่าเท้าสำคัญที่สุดนะคะ เพราะว่าฝ่าเท้าเนี่ยพาเราเดินไปไหนมาไหนนะคะ ฝากด้วยนะคะ นวัตกรรมแผงไข่มะกรูดลดอาการชาและอาการชาของผู้ป่วยเบาหวานค่ะ